ขอความเจริญในธรรม จะมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ปัญหาข้อต่อไปคงเป็นปัญหาของครูสอนใจศึกษาอีกเช่นเคยท่านบอกว่าการทำบุญโดยใช้ทรัพย์สินอันได้มาโดยสุจริตจะได้กุศลหรือไม่อันนี้แน่นอนมากด้วยนะฮะ มันน่าจะไม่นะ เอ่อได้มาโดยไม่สุจริตมันน่าจะไม่ ได้มาสุจริตมันก็สมบูรณ์หมดเลยนะครับ เป็นคำถามที่เกี่ยวกับทาน และตัวตัวทานตัวหลักเนี่ยนะ ถ้าสมบูรณ์ที่สุดเนี่ย มีสี่ประการ ท่านเรียกว่าวัตถุสัมปทา หมายความว่าผู้รับทานนั้นเป็นพระอนาคามีหรือพระอรหันต์ สองปัจจยสัมปทาสิ่งที่เรานำมาให้นั้นจะต้องได้มาด้วยความสุจริต แต่ทีนี้ตรงนี้มันจะมีเงื่อนไขอีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าของนั้น มันมีอยู่หลายชนิด หลายระดับหลายเกรดนะนะ และเราให้ชนิดเยี่ยมที่สุด นั่นก็แสดงว่า นอกจากปัจจัยมันจะได้มาในทางสุจริตแล้วมีความประณีตด้วย ท่านเรียกในช่วงนี้ว่าเป็นสามีทาน แต่ทีนี้ถ้าเป็นของชนิดเดียวนะชนิดเดียวนี่ ไม่ได้แปลกอะไร ก็ต้องการว่าให้ใจเรา มีเจตนาครบทั้งสามการก่อนให้ขณะให้หลังให้ไปแล้ว ประกอบด้วยเจตนาที่ตั้งใจเสียสละจริงๆที่ท่านบอกว่าประกอบด้วยจาคะเจตนาจริงๆถ้าอย่างนี้ก็จะเป็นการให้ที่มีผลมีอานิสงส์มาก โดยเพิ่มข้อสุดท้ายกันมาอีกข้อหนึ่งก็เรียกคุณาติเรกสัมปทาตรงนี้คือเรื่องใหญ่ ท่านบอกว่าพระอนาคามีหรือพระอรหันต์รูปนั้นออกจากนิโรธสมาบัติใหม่ๆและเราถวายแก่ท่านเป็นคนแรก ซึ่งตรงนี้ก็เรียกว่าหายากมากนะ ในสมัยพุทธกาลเองก็ถือพระอรหันต์มากมายก่ายกองพระเจ้าก็ทรงพระชนอยู่แต่เอาก็จริงคนที่ ถวายทานและสมบูรณ์ด้วยองค์ประกอบสี่ประการที่กล่าวนี้มีเพียงหกท่านเท่านั้นเอง แล้วก็หกครั้งนะฮะ ท่านละครั้งเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ก็จะมองไปที่องค์ประกอบสามประการข้างต้นนะฮะอย่าเอาคุณาธิเรกสัมปทานใส่เข้าไป ก็ต่อไปถามว่าการเช่าซื้อขายวัตถุมงคลพระเครื่องจะเป็นบาปหรือไม่ จะบาปออกขนาดไหนล่ะ คนซื้อนะมันก็คงไม่บาปอะไรนะฮะแต่โง่ไปหน่อย เพราะเป็นระดับของมโน ทุจริต ทีนี้คนขายนั้นแน่นอนนะนะ ถ้าว่าให้เช่าโดยไม่ไปเล็งกำไรมากเกินไปนะ เป็นการลงทุนมากไอ้ลงทุนน้อยแล้วก็หากำไรมากคือขายแพง ที่สำคัญอย่างยิ่งคือขายมาแล้วไม่ต้องจ่ายค่าภาษีด้วยนะ เพราะฉะนั้นก็ กิจกรรมที่ค่อนข้างขึ้นหน้าขึ้นตา ไปพูดมากมันก็ตีปราหน้าใส่เขา ประเด็นสำคัญเนี่ย เรื่องเหล่านี้อย่างที่เคยบอกไว้หลายวันแล้วว่า มันเป็นเรื่องของเสนอสนอง เป็นเรื่องอุปสงค์อุปทานประการหนึ่งนะฮะ หมายความว่าตราบใดสังคมยังมีลักษณะอย่างนี้ วุฒิภาวะทางจิตวิญญาณการเข้าถึงศาสนาของบุคคลยังอยู่ในระดับนี้นะ และที่จริงไม่มีทางที่จะยกขึ้นสู่ระดับสูงได้ทั้งหมด ก็ต้องมีคนอยู่นะเหมือนกับสังคมเรานะ เราอย่าลืมสังคมเรานั้นคนที่ไม่เล่นตุ๊กตาเนี่ยมีเยอะ มากกว่าคนที่เล่นตุ๊กตา แต่คนเล่นตุ๊กตาไม่หมดไปจากโลกหรอก เพราะการทำตุ๊กตาขายจึงเป็นธุรกิจที่สร้างความร่ำรวยให้ตลอดไปไม่ต้องเป็นห่วง เพราะอะไรเพราะโลกมันมีเด็ก วุฒิภาวะทางศาสนาก็เป็นเช่นนั้นนะนะ เราจะไปคิดเล็งผลเลิศ ว่าทุกคนต้องเป็นอย่างที่ฉันเป็นนะ ไอ้การที่ไปชี้หน้าว่าคนอื่นต้องเป็นอย่างที่ฉันเป็นที่จริงก็คือกิเลส มันเป็นไปไม่ได้นะ เป็นไปไม่ได้ที่ให้คนทุกคนเสมอกัน ขึ้นไปทำมันก็กลายเป็นเปรตขยัน นะที่โบราณท่านนำมาเล่าเนี่ย โง่ขยันนะเปรตโง่ขยัน เปรตตนหนึ่งอยู่บนศาลาบนขื่อศาลา ก็คนมานอนพักอยู่ที่ศาลามาก เปรตก็รู้สึกเอ๊ะมนุษย์เนี่ยมันนอนไม่เรียบร้อยเลย หัวก็ไม่เสมอเท้าก็ไม่เสมอ ลงมาจัดการดึงเท้าให้เสมอกัน ตัวแล้วก็สวยงามดีเป็นระเบียบเรียบร้อยดี พอมาดูข้างหัวปรากฏหัวไม่เสมอกันอีกเลยมันดึงหัวใช่ไหม ชื่นชมกับหัวเสมออยู่พักหนึ่งไปดูที่เท้าเอ้าเท้าไม่เสมอสิอีกละ ก็ดึงกลับไปกลับมาอย่างเงี้ยทั้งคืน คนก็ไม่ต้องนอนเปรตก็ไม่ต้องนอน ก็เรียกว่าเปรตโง่หรือขยัน ปัญหาเหล่านี้มันมันมันไปแก้ไขตลอดไม่ได้ครับ เรื่องเหล่านี้ถ้าถามว่าละเอียดระดับประณีตเนี่ยมันเป็นบาปเท่านั้นแหละ แต่ว่าอย่าลืมนะว่าเป็นการพูดเรื่องศีลธรรมจรรยา แต่ว่าเป็นเรื่องของสัมมนาคุณหรือเป็นการให้เช่าในสัดส่วนที่ ไม่เกินเหตุเกินผลผลไปเป็นการสมยอมพร้อมใจด้วยกันเนี่ยจะถือว่าบาปมันก็ไม่ได้แล้วนะ แต่ถ้าเป็นการเอารัดเอาเปรียบไอ้นั่นไอ้นั่นมันก็แน่นอนว่าบาปอยู่แล้วนะ ข้อต่อไปก็ ถามถึง เรื่องราวอะไรต่างๆนี่นะ ก็ เอดส์พูดถึงเรื่องเอดส์นะอ๋อในอนาคตอันใกล้นี้ <laughs> ในไม่ใช่อนาคตปัจจุบันไม่ได้เป็นที่ทราบกันดีอยู่ว่าผู้ที่ติดเชื้อเอดส์จะมีอาการเกิดขึ้น และโรงพยาบาลในประเทศไทยที่มีอยู่จะไม่พอในการรักษาพยาบาลพระคุณเจ้ามีความเห็นอย่างไร กับการใช้วัดเป็นศูนย์กลางระบบเบ็ดเสร็จให้ความสุขทางใจทางกายบริหาร จากอาสาสมัครและทำศพเมื่อเสียชีวิตอย่างที่มีตัวอย่างเยอะโอ้ย มันมันไอ้เงื่อนไขนั้นพูดได้นะฮะ พูดได้แต่จริงทำยาก เราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะพระไปยุ่งกับการรักษาพยาบาลแนวนี้ไม่ได้หรอก มันเสี่ยงเราไม่มีความรู้ในเรื่องแพทย์ ไปวางยาก็ผิดผิดถูกถูกไปเดี๋ยวก็ยุ่งกันหมดเลย แต่ถ้าสนับสนุนอยู่ข้างนอก นะอาจจะหาเงินหาทองเข้าไปช่วยเหลือให้อาคารสถานที่มีอาสาสมัครประสานงานเพื่อให้ราชการเข้าสนับสนุนก็ทำได้นะ แต่ดีเป็นเรื่องที่ควรแก่การโมทนาแต่เราอย่าลืมนะว่าบทบาทศาสนาเราอยู่ตรงไหนล่ะทีนี้ เวลานี้มันแย่งงานกันทำนะ หน้าที่ตัวเองไม่ทำ หน้าที่ศาสนาคือศาสนา ศาสนาคืออะไร พระมีหน้าที่ศึกษา แล้วตัวเองก็ปฏิบัติไปในศีลในธรรม ปฏิบัติไปแล้วเป็นยังไง ได้รับผลยังไงชั้นใดก็ตามก็ช่วยกันเผยแผ่ศาสนา นั่นคือภารกิจหลักที่พระเจ้าทรงวางไว้ พระมีหน้าที่แค่นี้นะมีการหน้าที่ศึกษาปฏิบัติเผยแผ่ดูแลพระศาสนา หน้าที่หลักจริงๆมีเท่านี้ ซึ่งก็หมายความว่า ภารกิจในการ ในการดูแลโรคเอดส์เนี่ยนะ พระมีหน้าที่สอนได้ แต่อย่าลืมว่าโรคเอดส์เป็นโรคโรคกิ๊กก๊อกเลยทำไปนะ แต่ว่าคนเนี่ยไม่ยอมควบคุมใจตัวเองไหลไปตามกระแสอำนาจอารมณ์ ปล่อยความคิดความอ่านวิถีชีวิตถูกครอบงำด้วยสื่อต่างๆมีการปลุกเร้าให้เกิดความกำหนัดในความต้องการทางเพศ แล้วก็มั่วสุมกันทางเพศ เอาแหละคนเราต้องมีเพศสัมพันธ์นะมันสามัญชนอะ พอรักษาศีลห้าข้อกาเมได้ไหม อย่าสัมสอนทางเพศ มีเพศสัมพันธ์มีสามีภรรยาก็ มีเพศสัมพันธ์กับสามีภรรยาตัวเอง แล้วก็ระมัดระวังตรวจสุขภาพ มันก็ไม่มีอะไรอะนะ เพราะมันชัดมากนะโรคเอดส์เราอย่าลืมว่ามาไม่กี่วันเนี่ยเขารู้จักหน้าตาที่ไปที่มามันหมดเลย มะเร็งมาตั้งนานแล้วเรายังไม่รู้หัวรู้หางก็ชัดเจนอยู่ถึงปัจจุบัน เอดส์ก็มาไม่กี่วันอ่ะคนเข้าใจหมดทั้งระบบเลย บอกว่าติดต่อกันทางเลือด ติดต่อมากที่สุดก็คือทางเพศสัมพันธ์รักร่วมเพศ ก็คือเพศสัมพันธ์นั่นแหละร่วมเพศหรือต่างเพศก็ไม่รู้ แล้วกับใช้เข็มฉีดยาร่วมกัน หมายความว่ามาจากสิ่งเสพติดให้โทษ แน่นอนบางครั้งเนี่ย เราอาจจะไปช่วยเหลือคนแล้วคนเหล่านั้นเป็นโรคเอดส์แต่เขาก็มีเลือดแล้วเราก็มีแผลไปจับตรงเลือดเขา ก็ไอ้บทอุบัติเหตุอย่างนี้ที่จริงมันมีไม่เท่าไหร่แล้วนะ ก็ระมัดระวังเอา ไปจับไปต้องในเรื่องเหล่านี้ก็เพื่อไม่ให้เสี่ยงเกินไปก็มีถุงมือใส่เสีย มันป้องกันได้อยู่แล้วนะ ป้องกันได้อยู่แล้ว คนไทยเนี่ยมีศีลห้าสมาทานกันวันหนึ่งไม่รู้กี่กี่ แสนครั้งเลยทำไปนะ แต่รักษาได้หรือเปล่า เพราะโรคเอดส์มันเกิดจากการละเมิดศีลข้อที่สามคือกาเมสุมิจฉาจารและข้อที่สี่คือสุรา สิ่งเสพติด อย่าไปพูดถึงอภรรมอย่าพูดถึงงดเว้นเมถุนธรรมมันเกินไป เป็นชาวบ้านเนี่ยพูดอย่างนั้นก็เกินไปมันก็ทำได้เฉพาะกลุ่มคนเล็กๆแต่ข้อสำคัญมาอยู่ระดับศีลห้านี่แหละมันป้องกันได้อยู่แล้ว ทีนี้ท่านแนวที่เสนอเนี่ยเราอย่าลืมนะ ว่าถ้าพระลงมาเล่นบทบาทตรงนี้หมดเนี่ย ศาสนาทรุดทันทีเลยเนี่ย ไม่มีใครทำทำหน้าที่ในสายตรงทางศาสนา ทีนี้พระมาแย่งงานกับชาวบ้านนะ แน่นอนในฐานะที่เราเป็นสมาชิกของสังคมทำได้แต่อย่าถือว่าเป็นกิจกรรมหลัก แล้วไม่ควรทำกระจาย มันควรทำไปส่วนๆส่วนใดส่วนหนึ่งหลวงพ่อที่ท่านมีวาสนาบารมีมีคนเคารพนับถือมากมีลูกศิษย์ลูกหามาก เอาจะทำก็ทำไป แต่อย่าไปดูหมิ่นคนอื่นนะอย่างวัดบางวัดไปเนี่ยมีกิจกรรมขายอุตลุดหมดเลยแล้วไปด่าคนอื่น คล้ายๆกับตัวเองเป็นพระอยู่คนเดียวนะพระขายของไม่ได้นะ มันเรื่องของชาวบ้านการขายของเหล่านั้นอ่ะทีนี้เราชื่นชมพระอย่างนี้จะว่ายังไง ก็แสดงว่าเราไม่รู้ศาสนาของเราจริง อะไรก็ไปโยนให้พระโยนให้พระโยนให้พระจนถึงเวลานี้นะ วันก่อนไปพิษณุโลกพระเข้ามาบ่นให้ฟังว่าเวลาเนี้ยแพทย์พยาบาลเนี่ยไปสาธิตวิธีใช้ถุงยางอนามัยให้พระดูเพื่อพระเอาไปสอนชาวบ้านรู้สิมันเพี้ยนกันขนาดไหน กรอบขอบข่ายความรับผิดชอบในแต่ละสายนั้นเพียงเป็นปัจจัยสนับสนุนส่งเสริมกัน ใครมีมีหน้าที่หลักตรงไหนทำตรงนั้น โรคเอดส์นั้นเป็นปัญหาสังคมซึ่งสืบเนื่องมาจากความบกพร่องทางศีลธรรม ถ้าเราแก้ที่ตัวเหตุคือ อยู่ในกรอบของศีลห้าประการ ปัญหาเหล่านี้ไม่ต้องไป ยุ่งวุ่นวายรุงรังกันอย่างที่ทำกันอยู่ในปัจจุบันเรา ต้องฟังทั้งหลาย รายการตอบปัญหาประจำวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรม จะมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกัน สวัสดี